สวัสดีค่ะ นี่คือรายการตามไปทั่ว
ตามไปทั่ว มาเอ็กกับตามไปด้วยนะคะตอนนี้
อันเนี้ยมีเพื่อนตามมาด้วย
อันนี้คือเพื่อนตามไปด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือตามมาด้วยค่ะ
ใช่
เฮ้ยอะไรงงนะ
อันนี้คือคอนเทนต์4MIX
ใช่ทุกคนวันนี้เรามาตาม4MIX
ใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
รอดูเลยก็คือตอนแรกอ่ะ บอกก่อนว่าเราโลกมาก เพราะเราเพิ่งรู้ว่ามันมีบัตรเข้างาน200
ใช่ กลัวกลัวซื้อไม่ทันก็เลยรีบมาแล้วก็โลก่มาก
ใช
ตอนนี้ได้มาแล้วนะทุกคนนี่ น่ารักไหม
ก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยทุกคน
ไปดีกว่าเย้ ไปเลย
เจอกัน
ไว้ถ้าฉันพร้อมค่อยมาเจอกัน I've got a crush on you. That is all I wanna do คือไม่ได้ crush on you ยัง Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before, no, no. And I คงไม่ฟังเธอจะมีใครชอบเธอเท่าไรคอยเคลียร์กันวันหลังแค่เธอช่วยฟังฉันก่อนมีเพียงแววตาว่าวอนแค่ฉันอยากกินหัวใจเธอ
เก็บอาการไม่ไหวบอกในครั้งนี้ใจของฉันวูบวาบมันต้องเต็มที่ดวงตาของเธอเนี่ยมันโรสนีI wanna love you baby I wanna hug you baby
จะคอยคอยเคลียร์คนอื่นแล้วหันมาฟังฉันหน่อยอยากให้เธอนั้นช่วยปล่อยปล่อยหัวใจมาทางเนี้ย
อยากให้เธอมาร่วมเดินมาอยู่ด้วยกันทีที่เอาเอาเอามาที่เอามากันที
บอกได้คำเดียว I wanna love you หากเธอเข้าใจและสบตาก็ dream come true.
Yeah.
Ooh, dream come true, yeah. ส่งไปแต่ความคิดที่มันไม่มีเสียง อยากมีคาถาสะกดใจโอเพียง อู้อู้อู้เจอเธอแล้วมันเขียวจังอะเธอจะมีใครชอบเธอมากมายฉันคงไม่ฟังเธอจะมีใครชอบเธอเท่าไรคอยเคลียร์กันวันหลังแค่เธอช่วยฟังฉันก่อนมีเพียงแววตา ว่าหมด แค่ฉันอยากกินหัวใจเธอจะมีใครชอบเธอมากมายฉันคงไม่ฟัง
ซึ่งเราเตรียมโชว์พิเศษมาครับสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลย
พวกเรา จริงหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ได้เคยโชว์ให้ใครเห็น เคยโชว์ไหม
เคย
เคย เอาเคยเหรอ ครับ โอเค
โอเคงั้น
ทุกคนพร้อมหรือยังครับ
ทุกคนพร้อมไหมครับ ไม่ได้ยินเลยอ่ะทุกคนพร้อมไหมครับ ก่อนจะไปไม่เพลงใหม่ล่าสุดเราร้องว่าอะไรนะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลง Roller Coaster อะ
อ๋อจัด ไป
Roller Coaster ท่อนฮุกร้องว่าอะไรนะคะ แสดงว่าดูจริงเดี๋ยวจะร้องให้ฟัง
อ่าโอเค โอเคครับผม งั้น เอ้ยสองคนนี้พร้อมยัง
เฮ้ยสองอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว โอเคพร้อมแล้ว standby ครับผม โอเคครับ มา
Let's go
จะทำอะไรก็กลายเป็นคนผิด yeah ทำอะไรไม่เคยถูกสักทีโอ้
ตัดสินกันไปแล้ว ไม่ชอบก็แล้วต้องหัก อย่างนี้ก็ไม่ใช่ ยังไงที่ชอบวะ พูดมาตอนนี้สองสามไม่รู้ว่าจริงก็ไม่ได้พูดมาก
กลับมาเธอไหม เธอต้องการรัก เธอจะเอาไง พูดจบแล้วก็ bye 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 bye
เลโก้
Let you free, not kidding, kidding. But you said to me, I'm not sorry. เอาละจะเตือนสติเธอสักหน่อยให้กลับไปรักไม่คงปล่อยไม่อยากจะลืมแล้วบ่อยๆจะปล่อยอะ
จะพาเธอขึ้นขึ้นลงลงแค่เอาแบบไม่ต้องมีส่ง
I'll let you feel ไม่ได้ก็รอเลยอะบนเลย
ผ่านที่เราร้อนไฟให้เธอได้ปล่อยตามหัวใจ
ที่เราเรา roller coaster
It all again.
เลโก้
Up and down, left and right, show you style. Up and down, left and right, show you style.
มีจะวูบนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นหน้าเลยครับมาเชิญหน่อยครับเชิญหน่อย เรียกได้ว่า
สวัสดีครับพวกเรา4MIX ครับเย้ เย้ เย้ เมื่อยไหมครับเมื่อยไหมครับ พวกผมเมื่อยครับ รอเล่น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  เป็นยังไงบ้างครับชอบโชว์ไหมเมื่อกี้
ชอบชอบ
สนุกไหมครับ สนุกเหรอทำไมทุกคนดูสนุกจังเลยครับสนุก โอเคครับ เชียร์กันหมดตรงนู้นแล้ว ครับผม ชวนคุยอะไรดีฮะ
ถ่ายรูปรวมไหม
เสร็จนี่ไปกินข้าวกันไหนต่อครับ กลับบ้าน
ที่นี่มีตีหนุ่ม
เฮ้ยกินตีน้อยว่ะ
แต่ว่าคนชอบโชว์งานแบบ เราไป
ไปโชว์โซตี้ผมจะลึก
วันที่9มีใครไปไหมครับ
เราไปไหนกัน
จองโรงแรมแล้ว บ้านที่อยู่ประเทศพระรามสอง
ประเทศพระรามสองมันไกล
สักแป๊บเดี๋ยวเราจะให้น้องไปแล้วนะคะ
วันที่9เราไปไหน มีงานด้วยเหรอ อ๋อครับ
งั้นเดี๋ยวขอตัวน้องๆก่อนนะคะ ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
มาแค่นี้ มาแค่นี้
ขอบคุณที่มานะครับเจอกันงานหน้าครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่มาครับขอบคุณที่มาครับ ขอบคุณครับ
เจอกันวันที่9นะ
ไปวันที่9ไป
เจอกันวันที่9นะ เจอกันวันที่9นะ
มาเจอกันนะครับ
โอ้ พี่จ๋าสวยมากวันนี้
บ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
เจอกันวันที่9เจอกันวันที่9นะ
ไว้เจอกันนะครับ
ไม่สวย ไม่สวยค่ะ
ไม่มานะทุกคน
บ๊ายบา ยทุกคนก็จบไปแล้วกับงาน4MIX วันนี้
ใช่
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนเสื้อ
โอ้ยเออทำไมเสื้อสีแดงแล้วอะตอนขับมาเสื้อสีดำไม่ใช่หรอ
เฮ้ย งง เอะยังไงนะก็รอดูว่าทำไมถึงเปลี่ยนเสื้อ
อืม ใช่แล้ว
ก็ทุกคนแอบมาสรุปวันหนึ่งแอบมาสรุปนิดนึงก็คือวันเนี้ยคุ้มอะ
วัน คุ้มจริงเป็น 200ที่คุ้มมาก
คุ้มแบบ เป็น200 ที่คุ้มมากอะเพราะรู้สึกว่า ตอน4MIXขึ้นแสดงกับยีนอะก็คือแบบว่า
ดีมากเลยเนาะ
เนาะใช่แล้วยีนตัวนิดเดียวเอง
คือตอนยีนขึ้นอ่ะเราร้องเพลงแรกอ่ะหูพลังเสียงแบบ
ยีนน่ารักมาก
คือเห็นตัวเล็กๆอย่างนั้นอะแต่พลังเสียงแบบโหสุดยอดอะโคตรคุณภาพเลยอะแบบดีมาก
ใช่ นั่นแหละทุกคนแล้วก็แบบว่าใต้ไปแล้วก็ไปแล้วก็มีรวมพลเล็กๆอะเล็กๆนิดนึงก็แบบตื่นเต้นมากไม่เค
เล็กๆใช่แล้ว เซอร์ไพรส์เนาะเพราะว่าไม่เคยม
ยเลยมาเซอร์ไพรส์มาก ใชี่
แล้วก็แบบเอ้ยมีแบบว่าหยุดคุยกับแฟนคลับนิดหน่อยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันปริ่มๆนะอืม
ใช่ ใช่ ก็ รวมๆก็คือวันนี้ดีมากแล้วก็จอร์ดหล่อมากวันนี้จอร์ดหล่อมาก
ใช่ ซนมากซนมากดุกดิกมากแบบออ่ร่ามาก
ใช แล้วแบบวันนี้แม็กก้าก็ดี <laughs> ดีหมดเลยยังคือเราอะเสียอาการกับแม็กก้ามากจนถึงขั้นแบบว่าไม่กล้ายืนถ่ายรูปอะคือไปแอบหลังเพื่อนอะ
หลบหลังเพื่อนก็คือหลบหลังฉัน
ไปแอบหลังเพื่อนเพราะ ใช่หลบหลังแล้วก็โผล่โทรศัพท์มานิดเดียวอย่างเงี้ยเพราะว่าเสียอาการมากจริงๆใช่รู้
เออ เสียอาการพอรู้สึกว่ามันใกล้ไปเนาะมันไม่เคยใกล้ขนาดนี้ด้วย
สึกว่าทำไมใกล้จังทำไมใกล้จังไม่ได้ไม่ได้ใกล้จังก็เลยบอกว่าอยู่แอบหลังเพื่อน
เออ แล้วความยีนอะแบบว่าคือเราอะยืนถ่ายอยู่ใช่ปะแล้วยีนก็แบบ ถ่ายถ่ายสิอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแม็กก้าก็หันมา
เออไปกล้าหันมาเล่นกล้องอ่ะ
เย้ น่ารักมาก
ฉันก็คือเสียอาการแบบไม่ได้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 
อืม จริงแบบ
แอบหลังเพื่อน
มันดีมากทุกคนอืม
ใช่ สรุปวันนี้ก็คือ energy ทุกคนดีมากๆใช
สู่ขีดค่ะเพราะว่า
่
บนเวที performance ก็ดีมากๆเลย
ใช่โอเค
ทุกคนแบบเต็มที่มาก
ใช่ ก็ขอบคุณยูนิคทุกคนที่เข้ามาดู
ใช่แล้ว
แล้วก็อาจจะมีชาวนี่หลงมาดูนิดนึงก็ฝากสนับสนุน4MIXด้วยจริงๆวงนี้ดีจริงๆอยากให้ทุกคนแบบเปิดใจลองไปดูกัน
<laughs> ใช่แล้ว ก็คือ T-pop เนาะ
ใช
ก็
่
ไม่แพ้ชาติใดในโลกทุกคนจริงๆคือแบบคุณภาพมาก
ใช่ ใช่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันงานหน้าแอบกระซิบนิดนึงว่าเป็น
ใช่แล้ว
EP พิเศษ
EP พิเศษอีกแล้ว
งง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 
จะพิเศษหรือ EP ไม่ได้ <laughs> อ่ะโอเค
ไปเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย